เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร เรื่องเด็ดเอ็ดตะโรวันนี้นะครับผู้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศของตลาดชุมชนที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ข้างหลังนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตลาดเก๊าจาว เปิดมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับ คือวันนี้ผู้ต้องไปทำงานหลายที่มาก ก็เลยคิดว่าจะมาหาอาหารเช้ากินที่นี่สักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าชาวบ้านบอกว่ามาลำปางแล้วนะ ติดสถานีรถไฟเลยนะ มีตลาด น่ารักน่ารักบรรยากาศดีๆ มีทั้งอาหารเช้าของสดของแห้ง คือมีของขายเยอะมาก เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ผู้จะได้อะไรกินเป็นอาหารเช้าบ้าง ตามมาเลยนะครับ คือเข้ามาเนี่ยบรรยากาศก็จะเป็นแบบแม่ค้าตั้งแผงประชันหน้ากันเลยนะครับ แต่ว่าของนี่คือไม่ได้เรียงโซนนะ เขาก็มีความหลากหลายเนี่ยเข้ามาตั้งแต่หัวมีผลไม้แล้วก็มีของกินของใช้ มาดูร้านนี้น่าสนใจมาก ขายราคา ตะมุตะมิน่ารักมากเลย แม่สวัสดีครับ
ค่ะ
ทำเองเหรอ
จ้าทำเอง
แล้วทำไมขายคำเล็กจังเท่ากับขนาดตัวเราเลยล่ะ <laughs> มีอะไรขายบ้างเนี่ยมีหม้อแกง
มีข้าวแปบขนมต้ม แล้วก็ขนมเปียกปูนขนมปาถนาขนมมะแกง
โอ้โห อือหือ
ขนมชั้นขนมบะบิน
เออ
หลายอย่าง
<laughs> มี โอ้โหทำไมไม่
ข้าวต้มมัดก็มี
นี่ข้าวต้มมัดน่ารักมากเลยนะครับ ให้ดูหน่อยสิบบาทเองขายถูกมากเลย เป็นข้าวต้มมัดไส้กล้วย
ไข่กล้วยกะทิ
ราคาน่ารักมากห้าบาทสิบบาทเท่านั้นเอง ใครสนใจก็แวะได้ร้านแม่ปานีนะ เดี๋ยวผู้เอานี่ดีกว่า เปียกปูนกินเล่นห้าบาท
อะไรหลายอย่างก็ได้
เอาอะไรเอาอย่างละหนึ่งดีกว่า แม่เลือกมาเลย เดี๋ยวผู้มาเอานะ มานะครับคุณผู้ชม ร้านนี้ก็น่ารักแม่สวัสดีครับ ขายอะไรเนี่ยนี่บ้าบิดเหรอ
ค่ะบะหมี่โบราณ
นี่ขายยังไงครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทใช่ไหมนะเอาเอากระทงหนึ่งแล้วมีขนมครกด้วย ขนมครกนี่โบราณไหม
จ้าโบราณค่ะไม่ได้ใส่น้ำตาล
เขาจะได้เค็มปลาแรมปลาแรมหน่อย แต่ถ้าอยากหวานเนี่ยเอา
เอาน้ำตาลนี่จิ้ม
เอาน้ำตาลนี่จิ้มกับขนมครกกิน คนโบราณเขากินกันอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โห
จ้า
มีเหมือนกันนะครับที่เก๊าจาวนะฮะ
จ้า
โอ้ไม่หวานมากนะครับ หวานพอดีพอดีกินเพลินเลยนะครับผมอร่อยมากเลยแม่ขอบคุณนะครับ มาร้านนี้หน่อยดีกว่านะครับป้าต้อยอาหารเมือง
เจ้า
สวัสดีครับนี่ให้ป้าต้อยโชว์หน้าหน่อย นี่ป้าต้อยนะครับ
เดี๋ยวต้อยค่ะอา
กำลังตักใส่ถุงนี่อะไรครับ
อาหาร อาหารเมืองกับยำหน่อไม้ดองค่ะ
ยำหน่อไม้ดองแล้วอันนี้เป็นน้ำพริก
อันนี้น้ำพริกมะกอก
น้ำพริกมะกอกอุ้ย
ค่ะ
น่ากินมากเลยแล้วมีอะไรอีกจ้าป้าต้อย
แล้วมีแกงผักปัง
แกงผักปังใครอยากกินอาหารเมืองนะแวะร้านป้าต้อยได้เลยนะครับมีเบอร์พร้อมเลยนะฮะป้าต้อยอาหารเมืองครับ ขึ้นเหนือจะไม่กินแคบหมูก็ไม่ได้นะครับใช่ไหม
ค่ะ
นี่สวัสดีนะครับนี่ร้านชื่อว่า
หมูทอดตายายค่ะ
หมูทอดตายายหุยทำไมยังสาวอยู่เลยตายาย
ตายายสมัยสมัยก่อนแล้วค่ะ
<laughs> โอ้โห
เอาเอาชื่อตายายมาตั้งเลยค่ะ
อ่าอุ้ยนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลงเลยนะครับ โอ้โห ทอดกันสดๆแล้วก็เอาลงขายเลยแบบนี้
ค่ะชิมได้ค่ะ ชิมได้
สุดยอดเลยอ่านี่นี่ มาหมดเต็มไม้เต็มมือนะฮะ
เนี่ยอันนี้แบบไร้มันอันนี้ไร้มัน
ไร้มัน
ดูโฆษณาเลยดูโฆษณาเลย
แบบติดมันชอบแบบไหน
อร่อย
เลือกได้เลย
กินกับข้าวเหนียวฮะ
โอ้โหข้าวเหนียวอยู่ไหนฮะ
อันเหนียวหนึ่งค่ะ
<laughs> นี่ โอ้โหการตั้งร้านก็มีผลนะทำลงทำเลนะเราขายหมูทอดขายแคบหมูเราไม่จำเป็นต้องขายข้าวเหนียวนะครับเดี๋ยวจะมีร้านเพื่อนนะครับขายข้าวเหนียวอยู่ข้างหลังนะครับขายข้าวเหนียวล้วนด้วย
ชิมเลยข้าวเหนียวเรียกข้าวเหนียว
อุ้ย
อ่าข้าวเหนียวข้าวเหนียวชิมได้ค่ะพี่น้องกัน
ขอบคุณครับ นี่ข้าวเหนียวร้านข้างหลังนี่เอามาให้ชิมนะครับโอ้ข้าวเหนียวนุ่มมากเลยนะครับคนแวะเวียนมาซื้อไม่ขาดสายเลยนะครับนี่
ไปเลยจ้ะ
นี่เอานี่เอายี่สิบบาทก็ตัก คีบเองเลยเลือกเองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ให้เลือกเอง
เดี๋ยวผมซื้อแคบหมู
ค่ะ
เอาสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ได้ประมาณไหนฮะก็คือคีบไปก่อน
อ่าไม่ถึงขีด ถ้าขีดหนึ่งห้าสิบบาท
เอาขีดหนึ่ง นี่มีทั้งแบบติดมันแล้วก็ไร้มันเลือกได้เลยนะครับ หอมกรอบทอดใหม่ๆร้านนี้ของดี ได้แล้วนะ
ค่ะ
ห้าสิบบาทนะครับขีดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวหันหลังกำลังหันไปซื้อข้าวเหนียวต่อ เอาสองห่อ สิบบาทสองห่อนี่ร้านนี้เน้นไปที่การขายข้าวเหนียวนะครับ ล้วนๆเลยใช่ไหม
เจ้า
โอ้โหนี่มาแล้วหนึ่งนะครับจ่ายตังครับ มาดูร้านนี้บ้างดีกว่าป้าโต ป้าโตสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขนมโบราณอีตุย
ไข่หัวค่ะ
ไข่หงอีตุยคือไหนอ่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้เหรอ
ค่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมข้างในเนี่ยเป็นถั่วกวนนะหวานๆเลยนะข้างนอกก็จะเป็นแป้งกรอบๆแบบนี้เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
ค่ะ
อร่อย อร่อยมากเลย เป็น มันที่มีความหวานหวานเค็มๆนะครับ อยู่ในนี้ แล้วกินกับตัวแป้งที่กรอบๆ อร่อย เข้ากันดีมาก แล้วหอมงาที่โรยอยู่ข้างบนนี้ ขอบคุณครับ ค่ะ ร้านนี้ไม่แวะไม่ได้เลย หอมแบบเตะจมูกผู้เลยอ่ะ
เลยอร่อย
แม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไข่ปาล์มคืออะไร
ไข่ปาล์มคือไข่ล้วนๆลูกไม่ต้องเจียวไม่ต้องใส่น้ำมันใส่ใบตองย่างไฟมันจะเป็นไข่โบราณไม่ใช้น้ำมัน
อ่า กระทงละห้าบาท
ค่ะ
โอ้โหทำไมขายถูกจังเลย
แม่ค้าใจดีค่ะ
<laughs> แม่ค้าใจดีสิคะ นุ่มมากแน่นอนนะครับ แล้วควันฉุยเลยนะครับ อาหารเช้าแบบอุ่นท้องเลย เนี่ยแค่นี้ไข่ปาล์มนะครับ กระทงละห้าบาท นอกจากนี้มีอะไรบ้างครับ
มีมีแกงพื้นเมืองคือแกงแคยำไก่แกงอ่อมหมูมีอะไรเยอะแยะเลยลูกข้าวกล่องก็มี
อืม โอ้โห อาหารเมืองมีหมดอยู่ตรงนี้นะครับร้านชื่อว่าอะไรนะจ๊ะ
ค่ะ บ้านแม่ปิวจ้ะ
บ้านแม่ปิว
นี่ไงป้าย
โอ้อร่อยมากเลย
ค่ะลูก
ตลาดเก๊าจาวนะครับ ต้องบอกว่ามีหลากหลายร้านค้า แล้วก็มีมีทั้งโซนที่เป็นหลังคานะครับ เมื่อกี้ทุกพาไปแล้ว ส่วนตรงเนี้ยก็จะถัดออกมาหน่อย ก็จะขายอารมณ์คล้ายๆกันนะครับ มีทั้งของสด ของแห้ง ผลมงผลไม้มีหมดเลยนะครับ อย่างตรงนี้นี่นี่โอ้นี่อะไร น้ำอ้อยปั้นมือไม่ผสมแป้ง อันนี้คือเอาไปทำอะไรครับ เอาไปทำกับข้าวหรือว่ากิน
ใส่น้ำพริกน้ำปลาหวานใส่เฉาก๊วยได้ค่ะ
ขายยังไงจ๊ะ
ถุงละยี่สิบ
ถุงละยี่สิบบาท มีขายเหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับ พาคุณผู้ชมมาที่ตลาดเก๊าจาวนะครับ ตลาดนี้ต้องบอกเลยว่าผู้มาสัมผัสแล้ว น่ารักนะ ผู้คนน่ารักมากนะ ตลาดนี้นะ ถ้ามีโอกาสแวะเลย ตื่นเช้าๆนะ ประมาณตีห้า มาได้เลย ของเต็มแน่นอนนะครับ มาได้ถึงประมาณสัก เก้าโมงสิบโมงตลาดก็จะวายแล้ว ถ้าคุณผู้ชมอยากที่จะสัมผัส บรรยากาศวิถีชีวิตชุมชน คนลำปางนะครับ คนเก่าแก่ตลาดน่ารัก มีของกินแบบหาทานยากแล้วนะครับ ของโบราณอาหารพื้นเมือง ของสด ของแห้งผลมงผลไม้ มีหมดเลยนะครับ รวบรวมอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ตลาดเก๊าจาวครับผม